ครับ ผมตกเป็นเหยื่อ V ทู เค นะ เมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นะ ประมาณต้นปีนะ ได้ยินเสียงและการใช้ตัวหรือระเบียบตัว ในเขตสะพานควายนะ ในเขตสะพานควาย ปริพัฒน์นะ ณ ขณะนั้นผมได้เช่าตึกอยู่ที่ตึกพงทาวเวอร์นะ ผมได้เช่าอยู่ที่ตึกพงทาวเวอร์ นะจนเอ่อมีคนมาบอกผมซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดที่ค้ายาให้กับตำรวจ ชื่อนายโยธินนิลาพันธ์ พร้อมพรรคพวกที่เป็นตำรวจแต่ละพื้นที่นะ ซึ่งนายโยธินนิลาพันธ์เนี่ยนักค้ายาเสพติดรายเนี่ย ได้เอาเรื่องมาบอกผม ว่าห้องผมนั้นมีคนแอบถ่ายใช้กล้องในการหย่อนส่องถ่าย ผมที่ตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระยี่สิบเก้านะฮะ ซึ่งมันตรงประเด็น ซึ่งมันตรงประเด็นว่า ตอนที่ผมได้ยินนั้นผมได้ยินเสียงคนดูแลตึกพงทาวเวอร์ ได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่ง ว่าจะเอาตำรวจนั้นมาจับผม หาว่าห้องผมนั้นเล่นยาเสพติด นะหาว่าห้องผมนั้นเล่นยาเสพติด นะฮะ แล้วก็มีการพูดว่าทำไมมึงไม่เอาเพื่อนมึงไปจับมัน และคนที่คุยกับคนดูแลตึกพงทาวเวอร์เนี่ย ได้พูด ผู้ชายคนนั้นเนี่ย มีการแอบอ้างว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย เป็นคนของพระองค์หญิงของการสร้างตัวของการออกแบบโปรแกรมถวายความปลอดภัยให้กับพระมหากษัตริย์ นะกลุ่มพวกนี้อ้างว่าเป็นคนออกแบบระบบโปรแกรมการสื่อสารให้กับพระมหากษัตริย์ไทย ในการสื่อสารในพระบรมสานุวงศ์หรือการสื่อสารพระมหากษัตริย์ระหว่างพระราชินี และกลุ่มพวกนี้ยังอ้างอีกครับว่า มีการข่มขู่ผม มีการข่มขู่ว่าตนเองนั้นเป็นคนของพระองค์หญิงของการออกแบบโปรแกรมการสร้างตัวการควบคุมตัวการฝึกตัวใส่ตัวในสมอง เหมือนการใส่ตัวในสมองเอ่อพระองค์ทีพระองค์ท่านและทำการสื่อสารควบคุมการสื่อสารภายใน นะโดยการหาเหยื่อในการทดลอง กลุ่มพวกนี้มันอ้างในการหาเหยื่อทดลองและอ้างเป็นคนของพระองค์ท่าน ว่าเป็นคนการว่าเป็นคนสร้างตัวสร้างตัวคำกล่าวถวายสัตย์ ถวายสัตย์ปฏิญาณตน ต่อพระมหากษัตริย์ การออกแบบตัวการควบคุมตัวต่างๆในพิธีต่างๆของการสื่อสารภายในกลุ่มพวกนี้อ้าง หลากหลายรูปแบบ ส่วนผมไม่เชื่อผมพูดในสิ่งที่มีการข่มขู่ผมและผมไม่ได้ไปสนใจว่าคุณเป็นคนของใครแล้วใครในเนี้ยเป็นคนลำเลียงยาเสพติด